สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับผมการถอดชิปขยายของแอมจิ๋วนะครับผมแล้วก็ชิปอื่นๆด้วยนะครับทำเหมือนกันครับผมอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีเนี่ยครับผมเครื่องเป่าลมร้อนนะครับผมใช้เป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ลวดซับตะกั่วนะครับผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับผมก็คือตะกั่วเหลวนะครับผมก็ใช้ยี่ห้อนี้ครับรีฟลักนี่นะครับแล้วก็ปากคีบครับผมใช้แบบเซรามิกนะครับผมมันจะได้ไม่ร้อนนะครับแล้วก็แปรงสีฟันนะครับผมเอาไว้ขัดเช็ดๆถูๆนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมทินเนอร์นะครับผมคือสารละลายนะครับเอาไว้ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับผมมาเริ่มนะครับผมก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับค่อยๆเป่ารอบๆนะครับผมของตัวชิปขยายนะครับ ที่ขามันเนาะนะฮะค่อยๆเป่านะครับผมใช้ความร้อนอยู่ที่130องศานะครับนี่นะพอเอาออกเสร็จแล้วนะฮะเราก็ใช้ลวดซับตะกั่วนะครับมาซับรอบๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันสะอาดนะครับผมนี่นะฮะ ค่อยๆทำนะครับแล้วหลังจากซับเสร็จนะครับก็นะครับผมแปรงชุบทินเนอร์ครับผมมาเช็ดนะครับ วิธีการใส่นะครับผมก็ใช้ตะกั่วเหลวนะครับผม ก็ถ้าใครมีแบบที่มันเป็นหลอดที่สามารถบีบได้ก็บีบลงไปได้เลยนะครับอันนี้ผม ไม่มีหลอดที่มันบีบได้นะครับผมก็ใช้ทำการเอาอะไรก็ได้นะครับผมไปแต้มๆแต้มๆนะครับให้ทั่วขานะครับผม ให้มันติดทุกๆขาเลยนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาชิปขยายตัวใหม่นะครับผมที่เราไปหาซื้อมาเนาะเอามาวางนะครับให้ตรงร่องตรงจุดนะครับผมจัดให้เรียง จัดเรียงให้ตรงนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ ค่อยๆทำนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับผมค่อยๆเป่านะครับผมซึ่งมันจะติดหรือไม่ติดนะครับเราสังเกตได้ที่ตัวตะกั่วเหลวนะครับผมมันจะเปลี่ยนสีจากสีเทาๆเนี่ยกลายเป็นสีเงินเงาๆนะครับผมก็ค่อยๆทำนะครับเป่าไปรอบๆนะครับผมใช้อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ประคีบกดไว้นะครับผมเนาะ โอเคครับแล้วก็สุดท้ายคือทำความสะอาดด้วยแปรงชุบทินเนอร์นะครับผม แล้วก็ทำการตรวจสอบจุดบัดกรีต่างๆนะครับว่า จุดต่างๆเนี่ยมันดีหรือเปล่ามีตรงไหนช็อตหรือเปล่านะครับก็ถ้ามีก็แก้ไขก่อนนะครับผมแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปฟังเสียงกันนะครับว่าเราเปลี่ยนแล้ว มีเสียงหรือเปล่าครับผมโอเคครับ
เรียบร้อยนะครับผม กลับมาเปิดติดเปิดดังแล้วนะครับผมเปลี่ยน IC regulator ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ชิปขยาย2ตัวเสียหายนะครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะ2ตัวนี้เสียนะครับผมแล้วก็ regulator ที่มันแตกก็เสียนะครับ ชุดบลูทูธปกติดีครับผมโอเคครับผมเชื่อมต่อได้ปกติฟังได้ปกติแล้วครับขอบคุณครับผม AS21 ครับขอบคุณครับ
ใครที่อยากเป็นช่างอยากทำตามนะครับ ก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แบบที่ผมบอกมานะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย